ว่าไง
เดินอย่างนี้เลยค่ะ
ไปไป
แล้วเขาก็ขับมาเบียดหนูก็เอะใจก็มองไปมันก็ชากไปแล้วหนูก็ตะโกนโจรโจรโจรอย่างนี้ค่ะ แล้วพอดีมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ขับมาข้างหลัง เขาก็เลยขับตามให้ค่ะ
เห็นเห็นเขาตรงไหนฮะ
เห็นเขาตรงสะพานลอยครับตรงสะพานลอยจอดดูสงสัยจอดดูตังค์
เออแล้วไล่เขาไล่เขามายังไงอ่ะ
ไล่ขี่รถตามมา
ตามมาแล้วมามาตรงไหนอ่ะ
ตามมาจากซอยชัยภูมิครับ
กระตุกซอยเขาป่ะ
นี่ครับนี่ครับ
อ่าแล้วแล้วยังไงเราไม่กระตุกแล้วยังไงอ่ะ
ดึงกระเป๋าไว้เฉยครับ
ฮะ
ดึงกระเป๋าครับ
ดึงกระเป๋ายังไง
กระเป๋า นี่ครับคนนี้ครับ
คนไหน
คนนี้ครับ
แล้วเอาไปทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์เติมมันครับ
ผู้ต้องหายังบอกว่าก่อนหน้านี้ไปจ่ายเงินดาวน์รถจักรยานยนต์และไปนั่งดื่มสุราจนเงินเดือนหมดจึงตัดสินใจหาเงินด้วยการวิ่งราวทรัพย์ตำรวจพบประวัติเคยถูกจับกุมในคดีวิ่งราวทรัพย์และเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน
นมเปรี้ยว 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 ลองแอคทิเวียกลิ่นลิ้นจี่
แบบ character แบบมีความเป็นฮิปสเตอร์ครบเลยนะฮะ ชื่ออะไรฮะ ชื่อต๋องครับ คุณต๋อง
ตาเสื้อตาห่านตัวละร้อยกว่า
ไล่ปัดกันประจำแบบนั้น
เสนอแล้วก็ข้อวิพากษ์วิจารณ์ของภาคเอกชนในวันนี้นะครับ จะถูกนำไปใช้ประกอบการพิจารณาเพื่อแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไปนะครับหลัง
เริ่มจำหน่ายบัตร ยี่สิบห้า เมษายนนี้ จัดเต็มโดยโฟโนล็อก
รู้ไหม รอยยิ้มของคุณอาจกลายเป็นริ้วรอยได้ จะไปทำโบท็อกซ์ดีไหม Pond's Age Miracle พร้อมส่วนผสมทรงประสิทธิภาพ หก ชนิด ช่วยให้ริ้วรอยดูลดเลือน ให้ผิวดูอ่อนเยาว์เปล่งปลั่ง นี่คือคำมั่นจาก Pond's